ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกต้องมาตอบแล้วแหละ เพราะว่าล่าสุดชาวเน็ตเขาไปจับตามองเขาก็ไปไล่หาดู list following นะว่า
อืม
เอ๊ะใบเฟิร์นเขา follow ใครอยู่บ้างหรือ unfollow ใครไปบ้าง ปรากฏว่าเหมือนว่าจะไม่ได้ follow แม่หมูพิมพ์ผกาแล้ว
เพราะว่าถูกจับตามองจริงๆ เพราะว่าหลายๆ คน เอ๊ะ หรือว่าความสัมพันธ์มันจะสะดุดเพราะว่ามีการ unfollow ไอ จี กันด้วย
แบบแม่ไม่ปลื้มหรือเปล่า
ใช่แล้วก่อนหน้านี้
ใบเฟิร์นเคลียร์ชัดเลยนะคะ บอกว่าเจ้าตัวไม่ซีเรียสกับข่าวที่เกิดขึ้นค่ะ เพิ่งมีโอกาสได้เจอกับแม่หมูเมื่อช่วงก่อนปีใหม่ที่ผ่านมา แล้วก็ย้ำเลยว่าความสัมพันธ์กับคุณนายณภัทรเหมือนเดิมนะคะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าเราก็เห็นการภาพที่เขาไปเฝ้ากันที่โรงพยาบาลเนาะเป็นแบบมุมหวานๆให้ได้เห็นกันนะคะ
อืม
ที่เขาเล่นเกมอะไรกันแบบภาพน่ารักมากมายเลย ก็เป็นอีกโมเมนต์หนึ่งที่หลายคนไม่ค่อยได้เห็นมุมหวานๆของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งเรื่องคือวาเลนไทน์ล่ะ ปีนี้อีกไม่กี่วันนะ
อีก
นับนิ้วได้เลย
นับถอยหลังได้เลย
นับถอยหลังกันได้เลย คาดหวังไหมว่าจะได้ของขวัญเซอร์ไพรส์อะไรจากฝ่ายชายนะคะใบเฟิร์นบอกว่าไม่เลย แต่ตอนนี้ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง
อ๋อจริงๆเฟิร์นว่าคนรู้นะ เพราะว่าไม่มีอะไรถึงเฟิร์นเลยตัวตัวตัวเฟิร์นเองอะไรเงี้ยแล้วก็สถานการณ์ก็ยังเหมือนเดิมเฟิร์นไม่มีทาง
ค่ะ
unfollow แน่นอนแต่เขาเข้าใจนะ เพราะว่ามันเคยเป็นข่าวใหญ่อยู่ก่อนหน้านี้ค่ะ แต่จริงๆสำหรับเฟิร์นเฟิร์นว่ารอบนี้ไม่มีอะไรกระทบนะไม่รู้เลย ได้เจอค่ะได้เจอกันก่อนช่วงเปิดปีใหม่มาค่ะ ก็ปกติใช่ไหม ใช่ แล้วเฟิร์นก็เพิ่งส่งของขวัญอะไรปีใหม่ให้แม่ไม่ลำบากใจเลยค่ะ
แอบลำบากใจไหม
เข้าใจมากๆ เพราะว่าอย่างตอนที่sensitive ที่สุดทุกคนก็เข้าใจรับรู้แล้วก็ผ่านมันมากับพวกเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยไอ้ก็ให้กำลังใจคนป่วยเขา ก็จริงก็ไม่ค่อยได้เห็นจริงๆแหละค่ะยอมรับ ก็บอกวันนี้ก็มีโอกาสได้ดูแลได้ใส่ใจเนี่ยเราก็อยากทำให้มันดี คือมันพอมันมีช่วงเวลาที่มันแบบได้ใช้อยู่ด้วยกันเราก็อยากให้มันแบบเป็นช่วงเวลาที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้อะไรคะบอกไปเลยค่ะ
ขอแค่เวลาที่ได้อยู่ด้วยกันก็พอละ